เปน็นอย่าผิดยวางให้ันฟ้นฟาถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลาม,มึงจงฟังให้ดีถ้าตียังยือบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับลังอย่าหยุดยังกับศรัทธาเอาทุกคำดูถูกเก็บมาเป็นเชื้อไฟพลักดันให้มึงสู่ทางจะไกลแสงไกลยอย่าไปฟังคำคนทำตนแพ้พ่ายภาวนาว่าพรุ่งนี้คูจะไปถึงเส้นชัยไม่เป็นดังฟัน อย่าผิดวางให้ฟันฟาถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลาม,มึงจงฟังให้ดีถ้าตียังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับล้างอย่าหย,ยุดยังทับสัทธาไม่เป็นดังฟันอย่าผิดวางให้ฟันฟาถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลาม,มึงจงฟังให้ดีถ้าตียังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับล้งอย่าหยุดยังทับสัทธา